สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรามารีวิวเกมสล็อตยอดฮิตของเราเช่นเคยนะคะ ของเว็บยูตา689นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เรามีทุนอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะ เราจะเล่น
bet ที่100มีไหมไม่มีอ่ะ80ก่อน ดูนะคะคือแบบเล่นไปเยอะๆเลยนะคะค่าได้ค่าเสียค่ะ
ไปค่ะ
ผ่านไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ แล้วแต่บุญแล้วแต่เวรแล้วกรรมนะคะทำบุญมาเยอะก็จะได้เยอะนะคะแตกเยอะนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะดูนะคะโอ้โห หมวกแตกดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนแตกแตกแตกนะคะ
แตกที่แบบได้เยอะอะค่ะทุก
คน ดูนะคะ เอาสิคะได้มา80นะคะทุกคนโอ้โห
96นะคะ
24นะคะ120นะคะ แตกมาอีกนะคะ ทุกคนค่ะโอ้โหไปค่ะ แบบไวๆเลยเนาะ โอ้โหไปค่ะแปดค่ะแปดแปดนะคะ ไปจ้า ทุกคนค่ะเว็บยูซ่า689นะคะ สมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำนะคะ ไม่ว่าจะมีเงิน
1 บาท 2 บาท 3 บาทอะไร
ก็สมัครได้หมดนะคะไม่มีขั้นต่ำแล้วไม่ต้องทำเทิร์นด้วยนะคะทุกคนดีไหมคะทุกคนค่ะ
โอ้โห สมัครวันนี้นะคะ แถมฟรีชุดป้องกันโควิดนะคะ ทุกคนค่ะ ส่งตรงถึงหน้าบ้านของท่านเลยนะคะ ไม่ต้องออกไปรับไหนนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โหรางวัลชนะเลิศหมุนฟรี12ครั้งนะคะ ทุกคนค่ะดูนะคะ จะได้เงินเท่าไหร่นะคะ จากการหมุนฟรีตรงนี้นะคะ ทุกคน
โอ้โห ไม่ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ
8 ครั้งไปแล้วว่าโอ้โหได้แล้วนะ
144 บวกไปอีก 384 นะคะทุกคน ดูนะคะ โอ้โห ไปจ้า
แตกเหมือนแจกเลยจริงๆนะคะ แตกมาก โอ้โหรับไปเลยค่ะ2,000นะคะ 1,600นะคะ แตกเหมือนแจกนะคะวันนี้ 400ค่ะ อีก400นะคะ
เงินรางวัลก้อนโตนะคะ
ดูนะคะทุกคนได้ 4,092 บาทนะคะทุกคนปังมากแม่
ปังไม่ไหวค่ะ
แตกเหมือนแจกเลยจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะดูนะคะ ใครที่อยู่บ้านเฉยๆนะคะแนะนำเพื่อนนะคะมาสมัครนะคะ เราให้ไปเลยนะคะ เครดิตฟรีนะคะ100 บาทนะคะ สามารถเอามาทำทุนมาเล่นกับเราได้นะคะ
อยู่บ้านเบื่อเบื่อเหงาเหงานะคะ มาเล่นกับเราเลยค่ะ
ยูฟ่า689มีเกมให้เลือกเยอะมากมายนะคะทุกคน
โอ้โหโมเยอะไปนะคะ ตกใจนะคะ ได้แบบ1,680นะคะทุกคน
ดูนะคะบวกนะคะ เล่นแป๊บเดียวนะคะดูนะคะ คือบวกเยอะแบบแตกง่ายแตกแตกเลยจริงๆนะคะแตกมากนะคะ ชอบนะคะที่มาไอแตกๆแบบนี้นะคะแตกนะคะ แตกแล้วดีต่อใจอะค่ะทุกคน
เอ้ยไปจ้า
ดูนะคะทุกคน
โอ้โห
คือเราได้เยอะจริงๆนะ เราไม่ได้โกหกนะคะ ทุกคนค่ะดูนะคะ คือแบบเล่นแป๊บเดียวค่ะได้แบบ11,680นะคะทุกคน เราก็โตไปพร้อมๆกับเธอนี่แหละค่ะ โอ้โหแตกเยอะขนาดนี้คะเลยมาแนะนำเพื่อนๆนะคะทุกคน
แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกนะคะ ไว้เจอกันคลิป
หน้านะคะ กดรีบกดมาสมัครตามเราเลยนะคะ ถ้าไม่อยาก จนนะคะ อยากมีเงินใช้ก็กดมาค่ะ